ปิดเดี๋ยวปิดตัวนี้ฮะ
ทำ
สวย
เฮ้ยต้องเขาขวายิงพี่แม่เขาขวาไกลยิง
มุดตัวนี้ดิ ตัว
เฮ้ยกูน็อกเหลือเข่าใกล้เข่าใกล้ตรงนี้
Enemies ahead!
เออกูยิงแค่บอทนี่แหละพอแล้ว
ไปไปโกโก สรุปกูได้สวมรอยพลขับของจริงนะเนี่ยขับรถดีเกิน
ขับให้หน่อย พี่กินข้าวนะเจอคนอย่าเพิ่งชนนะขอร้อง
เฮ้ย ขอร้องอะไรไม่ได้ขอร้องไม่ได้ครับ
เฮ้ยเบา
บอกก่อนขอให้บอกก่อน
เสียงพี่แม่งโคตรเบาเลยเวลาผมขับอะไม่เป็นไรผมใช้จิตวิญญาณเอาM7 คูณ6โชว์หน่อยปิดช่วยเล็งยิงไม่ค่อยได้พี่ เออเราค่อย ซ้อมก่อน
มึงบ่นอะไร
ขอไปซ้อมก่อนM7 คูณ6อะ
เฮ้ยไปรถ
เอาไปด้วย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  เฮ้ยเพิ่งยืนร้องกันสิ
เออ
เดินดิมือเดียวเดินมือเดียวเดิน
มากินข้าววะเนี่ยเนี่ย
มือเดียวเดินมือเดียว
ไม่ได้กินข้าววะเนี่ย
นี่มันเมืองมาลอนนี่ว่า
เดี๋ยวมา เดี๋ยวใครจะโทรพี่ก็ไม่บอกเฮ้ย
เขามาลอนปะเนี่ย
ไปกันไปกันขึ้น
แฟร์ขึ้นซ้ายแฟร์ขึ้นซ้ายแฟร์ขึ้นซ้าย
แวะมาทางนี้คิดถึงเอลโปโซ่ไง
อ๋อ
<laughs>
พี่แฟร์ขึ้นเนินแดงอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มักฟ้าปะ ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวข้างหลังก็มีแพ้
Enemies ahead!
เอาทางไหนก่อนดี
เอาข้างหน้านี่แหละใกล้แล้ว
หน้าอยู่ตรงไหนอะแอบข้างหน้า
ตรงไปเลย ประมาณกลางกลางเมืองอะประมาณด้านหน้าแถวโซนนั้นแถวนั้น
มัก ฟ้า
Watch out!
พี่วาร์ปนะ
ไม่มารถมา
มีคนอยู่บ้านข้างหน้ามีคนอยู่แถวบ้านหน้า
เฮ้ยวะ
มาฟ้าหน้า กู
Watch out!
เดินขวามา
แต่ว่าจะเดินขวา จะเดินขวา
เดินนะครับ
มันวิ่งถอยไปแล้ว
เดี๋ยวโดนคอส
วิ่งถอยไปซ้ายไกลรอพี่เน็ต
เดินมาบ้านนี้
ไหนเอ้ย
Marked a location.
เห็นเจอ
พี่เน็ตไป
ไม่มีนะ
มันวิ่งถอยยาวเลยเหรอ
เข้าไปนู่น
ซ้ายมี
Watch out!
ไหนวะ
เห็นไหมไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยซ้ายนะ
เฮ้ย
น็อกน็อก
อ่ะหน้าต่าง นี้
Enemies ahead!
โอ้ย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 ใจเย็นเพื่อน
ไว้นะ
ล็อกให้อยู่มัน
ไปหอยไฟ
พี่เดินนะ
เฮ้ยเน็ตลงมา จะลองเน็ต
มึงชุบได้ปะ
เออหลบอยู่กูไม่ได้คันเข้าไปชุบอะชุบได้พี่แต่ขอลองเอ้า
โอ้ออกมาปากกูติด
มันจะเข้ามาหน่อย
ตึกป้ายผมมอง
มันเข้ามา
Head toward this point.
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้แสงจอดับอะผมยิงอากาศไปเปล่าก็ไม่รู้
ยิงอากาศ
เออแสงจอผมอย่างมืดอะผมยิงอะไรไปก็ไม่รู้เห็นอะไรดำๆผมยิงไว้ก่อนอะแสงจอแม่งดับ เฮ้ยชุบทิพย์ว่ะ ชุบทิพย์
ตีนี้ไงยิงผมที่โพโอ้ผิดตีแล้วครับไม่อยู่โพผมไม่เคยเล่นโพกันเลย อยู่โพจริงโพโซ่อะ
พี่เบียร์มีโพเดียวคือโพไซดอนนะครับพี่เบียร์
ไม่เขาปิดไปแล้ว
เออ
<laughs> เอาเหรอโทษทีโทษที
เออ เอาสายหลุดว่ะ คนยิงด้วย
ไม่ไหนวะหาไม่เจออะ
คนยอด
มี W ก็บอกนะ
น่าจะยอดนี้ปะ
Watch out!
แต่ว่าห่วงอะเล่นแม่งเลยของ แม็กอะ
แป๊บนึงนะพี่แสงไอเสียงรถ
แสงจอผม drop วะ ตรงไหนวะไม่เห็นวะ
นี่ไหนวะ
เนินนี้ปะ
Watch out! Enemies ahead!
เสียงอยู่เนินนี้
ไม่เห็นตัว
อ่า
พี่ขอแบบชุดเดียวเลยว่ามันแบบร่วงเลยอะ
เห็นยังไม่เห็นตัว
แสงจอมัน drop วะเดี๋ยวให้คนดูดูให้แล้วกันเดี๋ยวเมน delay นิดนึง
ผมชุดหนึ่ง เอาเหมือนอะเหมือนใน TikTok อะ
เมน delay นิดนึงแสงจอ drop ให้คนดูดูให้
เราไม่เห็นนะมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
เอางั้นพี่ปิดอันนี้นะ มันน็อกยัง
แต่ว่ากูต้องการมึง
ไม่เห็นนะมันไม่โผล่เลย เนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
พี่เบียร์จะได้ไม่แห้ง กับมึงสองคนพอ
มันไม่โผล่
165เข่าซ้ายคนดูก็บอกว่าเข่าซ้ายวันที่165
ข่าวนี้เหรอ
Watch out!
โอ้ใช่น่าจะตรงนั้นอะ
ทำไมพี่ได้ยินเสียงตรงนี้วะ
ยังไงมีคนดูช่วยดู
Watch out!
น้องนี่มา
เหมือนกูได้ยินเสียงตีนแถวนี้เลย
Enemies ahead!
พี่ไม่เห็นนะฝั่งเนี้ย
เนี่ย เนี่ย
ไปเหอะวงมาแล้ววะ
วาร์ป
อันนั้นมาแต่เมื่อกี้พี่ยังวาร์ปอยู่นู่นอยู่เลยนะไวเติ้ล
Enemies ahead!
พี่ไก่มอนอะ ใช่
อืม
เพราะถ้าพี่ warp ไอ้มอนก็ต้อง warp อะ warp อยู่เงี้ยดิบ
เฮ้ยพี่เบียร์บอท
โอเคพี่ยิงเอง
เอ้ยคน
โอ้โหยัง warp
มี โอ้ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย
โอ
I need
้
โอ้พี่เบียร์
โอ้โหเบียร์
attachments.
โอ้โห
11โอ้โห
ไอ้
โอ้
โอ้โห
เจ้ยกูเหลือ
โห
ไอ้
เชื่อ
ชิบหาย
เหี้ยมันยิงมือเดียว มันยิงบนรถมือเดียว มาละหลังรถเดี๋ยวเล่นให้
ซ้ายซ้ายหลังรถ
เดี๋ยวจับช็อตว่ะมาลอง วงมาอย่าค่อยปั๊มไป
คุณ
โอ้ยกูแทบขว้างช้อนเลยเมื่อกี้นี้สัส ไปด้วยไปด้วย
เย้ตลก
เอง
เฮ้ยเอามันดิ
อุ้ย
มันอยู่
สวนสวนสวน ไปไป เฮ้ย วิธี stream แบบใหม่ให้คนดูดูให้ดีเลยอยู่ตรงไหน เหินไปเลยได้ว่าม่อน
เหินเลยเหินเลยมี
เจ๋ง
ยาฟ้าปะ
กอซ่าเดี๋ยว
เล่นไปหรอกเล่น
ไม่ตายหรอก
รถมุมขวารถมุม
เฮียเดี๋ยวตายพี่
เดิน
ขวา
เบียร์
มุมขวา
ใต้เขาใต้เขา
กูแซงรถอีก
ข้างล่างข้างล่าง
สองคันสองคัน
มอไซค์คัน
ใต้ขวาเนาะ
น้ำเนี่ยผมขอปั๊มน้ำปั๊มยาอะไรก่อน
ไปมาขับมาได้ไหม
มุมแล้ว
เออ
ส่งพี่เข้าเนินหน่อยดิ
เอามันขึ้นมากดหัวนะไว้ขึ้นไปเล่นดิ
อะไรคันนี้
ส่งพี่เข้าเนินดิ
ม่อนมึงตามพี่เบียร์ไปดิ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมครับมัน
มันกำลังจะขึ้นมากดหัวเรามึงวิ่งตามพี่เบียร์ไปเดี๋ยวกูดูให้
ขึ้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวกูดูให้
มันขับออก
โอ้โห
มันวันเหรอมันวันเหรอมันวันเบสเบียร์เหรอวะ
ไม่ออกแล้วจอด มันจอด
ไหนพี่ชาย
หลังกูมาหลังกูหลังมาไอ้ม่อนหลังกู
ยิงไปเลยยิงให้มันระเบิดไปเลยไปอยู่ข้างใน พี่เอารถถังมาเราโถมรถถังกัน ทำไมพี่
แป๊บนึงนะ
อุ้ยกูยิงติดอะไรเนี่ย
ซ้ายมีตัวเนิน
ลง
เดี๋ยว
มิง
ไปขวามาพี่เอาไปขวามา
เดี๋ยวไปดูรถถังฮะ
ตีกันคนละตีกัน
ปิดเดี๋ยวปิดตัวนี้ฮะ
ทำ
สวย
เฮ้ยต้องขวายิงพี่เอาขวาไกลยิง
พอกูอ่ะ
มุดตัวนี้ดิ ตัว
ไม่ยิงกูน็อกเหลือเข่าใกล้เข่าใกล้ตรงนี้
Enemies ahead!
ขวาขวา
เม็ดเดียว
นอนอยู่ บักว่า
ต้นไม้นี้
ส่งพี่ หน่อยดิ
Enemies ahead!
ต้นไม้มันมีอีกเหรอตรงนี้ก็มีนะ
ไม่
เว้ย
Watch out!
ใช่ ค่อยว่ากันอยู่ตรงต้นไม้นี้ต้นนึง
Enemies ahead!
เอาดิพี่ขับฮะ น้ำมันก็จะหมด
ไปเลยบ้านมีคนนะบ้านหน้าหัว
มันกำเนิดไม่ได้นี่หว่า
ม่อนเดี๋ยวเอาขวานะ
นะ
เห็นปะต้นไม้นี้เลยพี่
ไม่เองล็อกขวา เลยเดี๋ยวพี่เอาต้นไม้นี้กับเติ้ล
Enemies ahead!
เติ้ลพี่ออกซ้าย
ผมอ้อมขวา อ๋อ
เหลือข้างบนบนขวา
Watch out!
ตรงเอเนมี่เลย
คือปะ
นี่มาเลย ลองอยู่ลองอยู่เดินขวาต่ำ
เฮ้ยเจอแล้วมันโผล่หน้ามายิงกู
Marked a location.
ลองไม่ได้นะมันมุมมันปิดอ่ะ
นอนอยู่เจ็บเจ็บเจ็บ ตายตาย
เนาะเหลือบ้านมา
ไม่มีรถวามอน
I need attachments.
วิ่งเมาแม่งเลย
ยากนะ
น้ำมันหมดเกลี้ยงเลย
เอ้ยแต่เมื่อกี้กะแบบยังไงก็ยิงได้นะบนรถมันยืนนิ่งๆอ่ะไอ้เหี้ยกูแทบคว้างช้อนเลยอะยิงนิ้วมือซ้ายอะแล้วปล่อยใจโลอะ
ช็อตเมื่อกี้นึกว่า วันที่พี่ดียิงหลังพี่โก้เอ้าชิบหายไอมอน
สองตัว
ไอ้ช็อต
ฮ่า
red dot แถวคูดอะนะ ฮะ
เอโฮโลโฮโล
โฮโลคูดอะ
เออแล้วดอทถูกแล้วมั้งแล้วดอทหรือโฮ โลโฮโลเออ
red dot red dot ดิ
แต่เหลือพี่ดีคนเดียวอะแล้วก็ลุกขึ้นมายิงหลังแล้วก็โดนตะบะสวน
เออ อยู่คูดใช่ปะล่ะ คูดเดวเล่
นั่นแหละติดภาพติดตามผมจนทุกวันนี้เลย
เออ
เออคูเดวเล่ตรงมาฟ้าแหละใช่ใช่
สองตัวบ้าน
อุ้ย
ใช่ใช่
ไอมอนไอ้เหี้ยมันยิงพี่
เนียนไว้เนียนไว้พี่เดี๋ยวบอก
โหพี่ยากว่ะ
มอไซค์แล้วก็ตามโมป่ะผมกดหัวมันให้
ได้มอไซค์อยู่
เดี๋ยวผมเอาM4ยิงดีกว่ามันจะได้ปันๆเอวแล้วกัน
สโมกพี่ออกเดี๋ยวพี่ขับแล้ว
เรื่องออก
มันอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านสองตัวขั้นต่ำนะ
เฮีย กูแดนเลยเนี่ย พี่มีก่อสร้างเล่นได้ไม่มันไม่ขั้นต่ำแล้วพี่เปิดน็อกไปตัวหนึ่งแล้วตีนั้นอะ
มีขั้นต่ำด้วยเหรอวะ
ไม่ครบแน่ เอ็งกดให้พี่ได้ปะล่ะ
ก็เหรอไม่เห็นฟีนขึ้นเลยดูอยู่ผมเห็นทุกอย่างแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย
อยู่หน้าเนินอะหน้าเนินแถวห้องน้ำอะ
อ๋อถ้างั้นดูได้
ให้มันบวกกันไปทำมิ่งนี้แหละ
บอกกันบอกกันบอกกัน ไปเลย ผมมีมอเตอร์ไซค์ ชอบว่ะไปใส่นัวดีกว่า
บวกอยู่บวกอยู่
ขับไปมึนๆนี่แหละ เห็นผม บ้านชั้นสองห้องซ้าย
มันบวกกัน
น็อก
ไปเดี๋ยวตัวหน้าหน้าห้องน้ำ
เน็ต เน็ตย้ำชั้นสองห้องซ้าย
โอเคเนี่ยไปเลยซ้ายพี่หลุดเสียงตัวหนึ่ง ซ้ายเนินต่ำมาดิ
ผมตามอยู่ตามอยู่ นี่เที่ยวหน่อย
เสียงตัวเดียวนะ หน้าพี่มาดิ
ตัว
หลังนั่นรู้อะ ออกมุมนี้ก่อน ไม่เอาจริงเหรอเพื่อน โอ้เฮียเกือบยิงไม่โดน
มาวิ่งไล่จับ
มันหัวเราะอะไรอ่ะ
เออมาหัวเราะอะไร
อ่า ดูที่ตลก
ไอตัวเองตายแล้วเองหัวเราะอะไรวะ
มีเพื่อนนั่งดูแล้ว
เฮ้ยจะ
ดูคลิปตลกเลย
มีตัว โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ย
มาอยู่ด้วยกันก็ไม่บอก
ไอ้มันกอดพี่เหงาอะไรใช่ไหม
ไปโก้
พี่ไปด้วยพี่ปั๊มยาก่อน
นิกเทเลตันเอ้ยมีคนมาเก็บไว้ดับพี่เบียร์เอาเลย
ไหนวะ
ตัดมัน
โอ้นะ
นี่กันล่ะเอ้าโดนน็อก
เออ
ไม่เหลือตัวเดียวนั่นเหลือตัวเดียวนะ
ด้วยน็อกด้วย
เดี๋ยว
ปั๊มยาละ
ขวานี่นี่นี่เนินนั้นเลยรอเลย
มาเด
ไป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 เกมมาเกมมาพี่เบี้ยยิง
รอยิงเลยผมหลอกให้
เอ้ยแล้ว
สองยิงอยู่พี่ออกพี่ออก
กอซาไอ้กอซ่าคูณสามมาจังหวะเนี้ย
ชิบหายเลยแท้บอกเลย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ปืนเปลี่ยนปืน
กอซ่าคูณ
ไป
เหี้ยเอ้ย
สาม
แทบจะถวายพาน
เออ ก่อสร้างคูณสามกู
ไอ
นั่งตั้งแต่ต้นยันจบเดี๋ยวก็
ได้เวลากินข้าวต่อแล้วไอ้เหี้ย
เป็นแน่นนะบูชามันเลย
เฮ้ยบวก17ไอ้สัส
เออลบ 26